สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ เรื่องรักไม่เข้าใครออกใคร ทุกคนเกิดมาไม่ว่าจะยังไงก็ต้องมีความรัก ขั้นแรกคือรักจากพ่อแม่ ขั้นต่อมาก็ญาติพี่น้อง เพื่อน และสุดท้ายก็คือคนรัก ซึ่งสังเกตดูดีๆ คนรักนี่แหละที่ทำให้คุณเสียน้ำตาได้มากที่สุดแล้วในทุกความสัมพันธ์ โดยปัญหาชีวิตคู่ที่เจอกันบ่อยตามโซเชียล ก็คงหนีไม่พ้น แฟนหนุ่มนอกใจไปมีสาวอื่น ด้วยความกังวลของคุณ มันก็อาจจะต้องมีบ้างแหละ ที่คุณจะเก็บไปฝันว่าแฟนนอกใจบ้าง ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 8 ความฝันว่าแฟนนอกใจ แปลว่านอกใจอยู่รึเปล่า นำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ส่วนจะมีความหมายว่าอย่างไรบ้างนั้น ต้องตามไปดูกันครับข้อที่หนึ่ง ฝันว่าแฟนนอกใจ เชื่อกันว่าเป็นการเตือนให้คุณระวังเรื่องเหตุร้ายต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในบ้าน และอาจจะต้องรับฟังปัญหา บวกกับต้องช่วยแก้ปัญหาที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองอยู่บ้างนิดหน่อย แต่การเงินและการงานนั้นโอเคราบรื่นดีเลยล่ะครับ ส่วนเรื่องที่คุณกังวลว่าจะนอกใจ แฟนคุณน่ะไม่ได้นอกใจคุณไปหาหญิงอื่นหรอกนะครับ แต่โชคร้ายนิดหน่อยที่เขาอาจจะยุ่งกับงานหรือเดินทางเยอะจนไม่ค่อยมีเวลาที่จะอยู่ด้วยกันเหมือนแต่ก่อนครับ ข้อที่สอง ฝันว่าจับได้ว่าแฟนนอกใจแล้วทะเลาะกัน ความฝันในลักษณะนี้เป็นฝันที่ไม่ดีเอาซะเลยครับ เพราะนั่นอาจหมายถึงว่าคุณกลัวและรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่เปราะบางมากๆ อาจจะถึงกับเลิกรากันไปจริงๆ และอาจเป็นฝ่ายคุณเองที่นอกใจแฟนเสียเองมากกว่า แต่ก็อาจจะมีความหมายว่าคุณต้องเอาชนะกับอุปสรรคที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้ครับ ข้อที่สาม ฝันว่าจับได้ว่าแฟนนอกใจ สำหรับข้อนี้ต่างจากข้อที่แล้วครับ คนที่ฝันว่าจับได้ว่าแฟนนอกใจนั้น นั่นอาจหมายถึงการขาดความไว้วางใจในตัวแฟนของคุณ ซึ่งอาจมาจากการที่คุณรู้สึกไม่พอใจในลักษณะของความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกลึกๆที่คุณอยากจะเลิกกับแฟนก็เป็นได้ครับข้อที่สี่ ฝันว่าแฟนคบชู้อยู่กับคนที่รู้จัก ความฝันแบบนี้แสดงว่าตัวคุณเองกำลังปันใจไปให้กับคนอื่นครับ หรือว่าคุณกำลังสนใจใครบางคนอยู่ จากการที่แฟนไม่สนใจ มันทำให้คุณรู้สึกผิดในใจเป็นอย่างมากครับ ข้อที่ห้า ฝันว่าแฟนคบชู้อยู่กับคนที่ไม่รู้จัก ความฝันแบบนี้เป็นความฝันที่เกิดจากความรู้สึกภายในใจ จากการที่คุณไม่ซื่อสัตย์ต่อแฟน หรือแฟนคุณไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบางอย่าง แล้วคุณรู้ทำให้คุณรู้สึกผิด หรืออาจจะเป็นความรู้สึกผิดที่คุณได้พูดหรือกระทำอะไรบางอย่างให้เขารู้สึกเสียใจและรู้สึกแย่นั่นเองครับข้อที่หกฝันว่าแฟนเป็นชู้กับพี่น้องของคุณ ความฝันนี้ถือว่าเป็นความฝันที่แย่มากๆ เพราะไม่มีใครที่อยากจะมีแฟนคนเดียวกันกับพี่น้องของคุณเองแน่ๆ แต่ความจริงแล้วความฝันแบบนี้หมายความว่าคุณกำลังเผชิญอยู่กับปัญหา หรือมีเรื่องที่ไม่ลงรอยกันระหว่างพี่น้องนั่นเองครับ ข้อที่เจ็ดฝันว่าอยากเลิกกับแฟน เพราะแฟนนอกใจ หากคุณกำลังฝันว่าอยากจะเลิกคบกับแฟน เพราะรู้ว่าแฟนคุณนอกใจ นั่นอาจหมายความได้ว่าในใจลึกๆ คุณมีความรู้สึกถึงความหวาดกลัว กลัวว่าแฟนจะไม่รัก กลัวว่าคุณจะถูกทอดทิ้ง ซึ่งความฝันในลักษณะนี้แสดงถึงความหวาดกลัวในใจของคุณเองมากกว่าครับข้อที่แปดฝันว่าจับได้ว่าแฟนนอกใจไปกับคนอื่นหากคุณฝันแบบนี้แสดงว่าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานหรือเรื่องในชีวิตประจำวัน คุณอาจจะกำลังรู้สึกไม่พอใจหรือกังวลใจกับเรื่องบางอย่างอยู่ และคุณก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้สำหรับเรื่องของความสัมพันธ์กับแฟนหมายความว่าคุณอาจกำลังมีปัญหาทะเลาะกันหรือมีความขัดแย้งกันบ้างแต่ไม่ได้กระทบถึงความสัมพันธ์แต่อย่างใดครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ แปด ความฝันว่าแฟนนอกใจ แปลว่านอกใจอยู่รึเปล่า จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา ความฝันเป็นเหมือนจิตใต้สำนึกของคุณเองที่คิดเรื่องต่างๆมากมาย แล้วก็เก็บเอาไว้ พอคุณหลับจึงเป็นช่วงเวลาของสมองที่จะได้พักผ่อน แล้วก็ถึงเวลาที่เรื่องต่างๆที่เก็บเอาไว้ก็จะถูกปล่อยออกมาในรูปแบบของความฝันครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ